มาค่ะกินข้าว กับแจ่วบักกอกเฮาเองนี่ล่ะค่ะ แบบนี้เลย หิวข้าวเว้ย หมกละ10 บาท ซื้อมาแต่ในหมู่บ้านนี่ล่ะจ้ะ เฮ้ยหมกปลาน้อย หมกปลาซิวน้อยจะแซ่บเท่าว่านี่10 บาท อันนี้หมก10 บาทหนึ่ง พอซื้อแท้ แจ่วบักกอกแจ่วบักกอกยามนี่ยามบักกอกแซ่บแล้วบัดนี้ บักกอกใหม่ มาค่ะบัดนี้ ถ้าแจ่วบักกอกของเฮาสิบ่ใส่เม็ดบักกอกเข้าไปให้พร้อมเด้อค่ะเพราะว่าถ้าใส่เม็ดแล้ว ลูกค้าสิได้หน่อย หมกหน่อไม้10 บาทผัก10 บาทได้ตั้งหลายบ่ได้ออกมาเหมือนหน่อไม้สด หิวข้าวเว้ย บักสมหม้อ ผู้ปกครองเอามาให้ ยายแฮกเกอร์ สิมีแบบมีตอนแล้วกับแบบบ่มีตอนแล้วค่ะ มีปลายทาง ซื้อ3กระปุกขึ้นไป ค่าส่ง3 บาท 4กระปุกส่งฟรี มีแบบมีตอนปลาร้าปลากะดี 4กวก กับแบบบ่ใส่ตอนค่ะเป็นแบบสุกเลย นัวนัว แซ่บ ต้นตำรับแล้วเนี่ย แจ่วบ้านเฮา แจ่วบ้านๆ แจ่วน้ำหมกสมอ กับผักบักผักอีกแล้วเนี่ยผักบ้านๆเนี่ย คือไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ย ก็มีแค่นี้ตัวคนเฮาน่ะสิมีหยังหลายกว่านี้ละ ฉีกปลาแดกโอ้ย คักแท้เนาะพุ่นน่ะ นะ มันมีแต่ส้มผัก ส้มผักมื้อนี้บ่มี ไม่เป็นไรอร่อยเหมือนเดิม10 บาท10 บาท ไม่ได้คั่วเตาแก๊สนะคะ เตาถ่านล้วนๆค่ะ หมกปลา คักคัก10 บาทโอ้ย มันทำผุนจักบาท ถือกระทั่งนี้บอกคนนะตอน สมอ ฉันเป็นคนบ้านๆเธอ พ่อเป็นไทบ้านเนี่ย มันเป็นคนในเมือง ฉันก็เลยกินได้หมดซุอย่าง บ่ได้ติได้หิ มันได้มาครอบครัวจากหนึ่ง มาจากติดลบเลยล่ะค่ะ ผมก็บ่ได้เลือกอิหยังกินหลาย ไม่หยังกินกินได้หมดเลย อยู่ง่าย สำบายใจ สนใจแจ่วพิมพ์สนใจเด้อค่ะ ตอน <coughs> หนูบอกสมอง ก้อยกุ้งมันนี่ล่ะ แซ่บแซ่บ บักสมมากเลยเนี่ย ข้ายากหลาย <coughs> เปิดเทอมใหม่บ่มีเวลาถ่ายฮอดคลิป หมกละ 10 บาท <laughs> กลุ่มเนี้ยแซ่บพร้อม ปาด ปิดติ๊บข้าว ปลาค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆ ค่ะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ส่งท้ายก่อน